ทุกคนเมื่อคืนน้องต้นข้าวไปร้องเพลงที่ไหนนะลืมเลยทุกคนเขาคอหงนี่หาดใหญ่ในตอนเช้าจะเห็น Good Morning จ้ะเป็นตลาดเล็กๆอีกแล้วทุกคนจ๋าฝั่งนี้นะ ฝั่งตรงข้ามวัดพระนอนที่สวยที่สุดนะฮะตรงข้ามวัดหาดใหญ่ในจะเป็นซอยเล็กซอยน้อยแบบนี้ฮะตอนน้ำท่วมน้ำก็แบบสนุกเลยฮะเข้าทรงเข้าซอยท่วมกันแบบว่านี่ฮะตอนเช้าๆรถเยอะมากเลยทุกคน อันตรายมาก นี่ฮะเขาเลี้ยวซ้ายก็ไปซอยน้ำท่วมเหมือนกันทุกคนตรงนี้มิดท่วมหัวเลยทุกคน นะฮะเป็นทะเลทันทีทุกคนนี่เห็นไหมเขาออกมาซื้อกงซื้อไก่ไก่ทอด สารพัดสารเพ แล้วก็แกงใต้ทุกคน แกงใต้อิสลามก็มีนะไข่ไข่ครอบก็มีไข่ครอบนี่ไงไข่ครอบ ไข่ครอบ เขาจะมีแกงหอยขม เห็นไหมมันขับเฉี่ยวเราเห็นไหมอีอีอีรถเวทเนี่ยบางทีมันก็ถือว่ามันรถใหญ่กว่าไง เฉี่ยวก็แค่หนีแค่เจ็บอะไรประมาณนี้ฮะแต่อันตรายนะ ระวังเอาไว้ฮะแล้วแต่โชคด้วยทุกคนจ๋า อืม อันนี้โรตีทุกคนจ๋า โรตีต้องซื้อตอนเย็นๆนะฮะแผ่นละห้าบาททุกคนอร่อยแล้วก็เยอะมากทุกคน เห็นไหมทุกคนบรรยากาศน่ากินไหมล่ะตอนเช้าๆของกินเยอะมากขนมปงขนมปังข้าวยำเต้าคั่ว เนี่ยถ้าเกิดน้องต้นข้าวมาเล่นคอนเสิร์ตนะเนี่ยกำลังนึกอยู่ถ้าเกิดเราเปิดคาเฟ่ในอนาคตนะ อ่าไม่ใช่อนาคตอันใกล้นะอาจจะแบบเนี้ยก็พร้อมแล้วเพราะที่ก็ไม่ต้องเช่าทุกคนเข้าใจไหมแล้วก็ทำเลก็แบบธรรมชาติสามารถปลูกผักแบบปลูกต้นไม้ทำเป็นสวนเดี๋ยวนี้ไปถึงกันหมดฮะ อยู่ในซอยลึกๆเขาก็ไปหากันแบบรับคาเฟ่เนี่ยฮะของขายกัน ข้าวต้มข้าวต้มเจียวทุกคนนี่ฮะ ของแบบน่ากินทั้งนั้นเลย นี่นะ ทุกคนดูสินี่ นี่เต้าคั่ว เต้าคั่ว ก็ถ่ายเห็นตอนเช้าๆเพราะออกมาซื้อเอ่อซื้อชาเย็นชาใต้อร่อยมากเป็นชาปักใต้อันนี้มะม่วงน่าจะไม่ใช่มะม่วงเบานะลูกจะใหญ่นี่ถ้ามะม่วงเบาลูกจะเล็กฮะอันนี้เป็นพันธุ์คล้ายๆตลับนาคทุกคน เอ่อหาดใหญ่ในจ้ะนะฮะถ้าเกิดนั่งจาก สถานีสนามบินนะฮะ มาได้สองแถวผ่านสิบบาท ถ้าไปลงตลาดกิมหยงก็สิบห้าบาทแต่ถ้าหมายถึงว่าถ้าขึ้นจากสนามบินนะ มาลงที่เนี่ยสิบบาท แต่ถ้านั่งจากที่นี่ไปตลาดกิมหยงตลาดสดก็สิบบาททุกคน ไปถึงสงขลาก็สามสิบบาทเออถึงสบาย ถ้าเรามีเวลาเราจะไปสมิหลาจะไปดูนางเงือกทองเกาะหนูเกาะแมวทุกคน นะครับจะได้ถ่ายทะเลสงขลาให้ดูบ้าง นี่ฮะบ้านเรือน เขาจะก็จะถ่ายแบบว่า เก็บบรรยากาศ คร่าวๆ ของชุมชนอันซีนที่แบบเขาไม่แคร์สื่อจากทุกคน เห็นไหมเขาอยู่ก็ขายของซื้อกันเป็นชุมชนหนาแน่นนะครับอยู่กันได้โดยที่แบบไม่จำเป็นต้องมีนักท่องเที่ยวมาเยือนฮะ แต่ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวชอบไปตลาดกิมหยงนั้นก็แล้วแต่เพราะตรงนั้นจะมีโรงแรมใหญ่โตมโหระทึกทุกคน เห็นไหมจะมีซอกซอยเข้ามาน้ำจะชอบแวะเวียนฮะ คลองรอหนึ่งอยู่ข้างหน้านั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยมาก ชาใต้เจ้านี้อร่อยที่เรากำลังจะซื้อทุกคน นะฮะเป็นชาชักค่ะทุกคนสิบห้าบาททุกคน นี่ฮะ รถที่ออกมาเนี่ยเป็นทางไปเพชรเกษมด้านหน้าเดินประมาณห้าสิบเมตรเห็นไหมนั่นน่ะเพชรเกษม เห็นไหม เพชรเกษม นั่นน่ะเลี้ยวซ้ายไปสนามบินเลี้ยวขวาไปตลาดกิมหยง มีข้าวแกงค่ะข้าวแกงถุงละยี่สิบบาททุกคน เห็นไหมนั่นน่ะธนาคารกรุงไทย แสดงว่าเป็นเพชรเกษมนั่นแหละครับทุกคนเดินลัดตรงนี้ได้นะจริงๆแล้ว นี่ฮะชาชัก ถึงแล้ว นี่ฮะทุกคนหาดใหญ่รถไฟหาดใหญ่จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยรถไฟก็จะมาจากยะลาจากกรุงเทพจากสุไหงโกลกเบตงอะไรเงี้ยฮะ นี่ด้านหน้านะใครนั่งรถไฟมาสมมุติว่าน้องต้นข้าวมาใช่ไหมก็นั่งรถไฟมาถึงหาดใหญ่แสดงคอนเสิร์ตเนี่ยฮะก็จะลงรถไฟปั๊บก็จะเจอสายหนึ่งสายสองสายสามย่านธุรกิจเลยทุกคนเลี้ยวซ้ายตรงข้างหน้านี่ก็เป็นตลาดกิมหยงนะฮะทุกคน ช่วงนี้จะมีรถแบบว่านั่งฟรีทุกคนจ๋า นั่งฟรีช่วงน้ำท่วมไงสองเดือนหลังน้ำท่วมเขาก็จะมีรถฟรีสำหรับคนที่แบบเอารถไปซ่อมรถน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็จะมีโรงแรมด้วยนะแต่โรงแรมนี้แบบบอกตรงๆไม่ค่อยจะโอเท่าไหร่นะมีคนชอบบอกว่ามีแมลงสาบเราก็ไม่รู้จริงไม่จริงก็มาพิสูจน์กันเองแล้วกันนะทุกคนเป็นโรงแรมรถไฟหาดใหญ่ ก็น่านอนอยู่นะแต่ทำไมมีแมงสาบอ่ะทุกคน มันก็มีทุกไม่นะเอออย่างชุมพรการ์เด้นที่เราไปนอนเนี่ยไม่มีนะแต่โรงแรมส่วนใหญ่ที่เราไม่ไปนอนนี้เขามักจะบ่นว่ามีแมงสาบแต่โรงแรมที่เราไปนอนนี้มักจะไม่มีแมงสาบนะแปลกมากเลยทุกคน
โปรดทราบค่ะ ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานี ท่านผู้โดยสารที่หยุดเลี้ยวซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและที from พัทลุง to สุไหงโกลก Passengers who are on the train, please not take any
รถไฟจ้าชุมทางหาดใหญ่จ้ะทุกคน
You.
สมัยก่อนมีหนังเรื่องชุมทางหาดใหญ่นะหนังบู๊แล้วก็มีชุมทางเขาชุมทองก็เป็นชื่อหนังไทยอะฮะทุกคน
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถ ห้ามใช้ฝ่าฝืนถูกต้องตามกฎหมายขอบคุณค่ะ
นาฬิกาก็ตายไม่รู้จักเปลี่ยน เป็นรถไฟที่มีอุโมงค์นะเลิศนะ อ่าเป็นรถไฟแห่งเดียวที่มีอุโมงค์ลอดใต้ไปฝั่งชานชาลาด้านนู้นอืม เลิศนะ อันนี้ก็จะเป็น เขาวาดภาพฝาผนังทุกคน รถไฟเลทอีกแล้วทุกคนก็จะแถมเวลาให้ค่ะสมมุติว่าถ้าเอิดออกแปดโมงอย่างเงี้ยก็จะแถมให้หนึ่งชั่วโมงให้รอเกอร์ทุกคนจ้ะ นะฮะจนกว่ารถไฟจะมานู่นนี่นั่น นี่ทางออกจะเป็นห้างโรบินสันทันทีเลยนะติดกับรถไฟก็จะเป็นห้างโรบินสันทุกคนจ้ะ ตอนนั้นน้ำท่วมหนักมากนี่ทางออกอีกทางหนึ่งเนาะ อ่าตกลงคืนนี้มาลุ้นกันว่าน้องต้นข้าวไปร้องที่ไหนก็ดูไลฟ์สดกันไปทุกคนส่วนบ้านเมืองก็เหมือนเดิมค่ะต้องเข้าใจอย่างที่บอกนั่นแหละมันต้องผสมพันธุ์กันอยู่แล้วเพียงแต่มันจะไม่เอาพรรคล้มเจ้าพรรคที่มีปัญหากับความมั่นคงมาร่วมอาจจะดีมากถูกไหม แต่บางพรรคอ่ะมันพร้อมจะจับมือกันไงโดยเฉพาะพรรคส้มกับพรรคแดงพวกเนี้ยมันจะแบบยินดีเลยยิ่งจะมันแก้ไขรัฐธรรมนูญล้มรัฐธรรมนูญฉบับปราบโจรมันจะยิ่งชอบฮะเราถึงบอกว่าเราต้องเลือกพรรคที่ดีอย่างตอนที่ผ่านมาบางคนเลือกพรรคภูมิใจไทยเราก็เห็นด้วยนะ ถึงแม้เราก็ไม่ได้ชอบพรรคภูมิใจไทยไปทุกอย่างถูกไหมแต่จำเป็นไงไม่งั้นเราจะแพ้ส้วมแพ้แดงไงแต่ตอนนี้ภูมิใจไทยเนี่ยมันก็จะชวนแดงมาร่วมเราก็คิดหนักเหมือนกันนะแต่เขาเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองก็ว่าไปอย่างน้อยเนี่ย พรรคภูมิใจไทยได้จัดตั้งรัฐบาลเราก็ happy กว่าถูกไหมเออดีกว่าให้แดงให้ส้มเพราะถ้าเกิดแดงมันจัดตั้งรัฐบาลได้อะ มันก็ต้องไปชวนส้มมาก่อนถูกไหม เออมันต้องเข้าใจเขาด้วยอะไรประมาณนี้มันเป็นอะไรที่มันตราบใดที่ยังไม่ชนะ แลนสไลด์พรรคเดียวจัดตั้งไม่ได้มันก็ต้องชวนพรรคนู่นนี่นั่นมาแต่ว่า เราก็ไม่ได้อยากให้แดงมาแต่มันก็จำเป็นอะไรประมาณนี้ฮะทุกคนเห็นไหมท่านเลือกแล้วแหละมาทำประชดคราวหน้ากูจะไม่เลือกแล้วนี่กูเลือกมึงเพราะกูเกลียดส้มกับแดงแต่พอมึงชนะมึงก็ไปชวนแดงมาอีกอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันใช้อารมณ์แล้วนึกออกไหม เออไม่นั้นมึงก็จะได้ส้มกับแดงนะมึงก็จะหนักกว่านี้ฮะทุกคนจ๋า โอเคเนาะเดี๋ยวค่อยมาเมาส์กันต่อถึงบ้านเมืองช่องนี้ก็เป็นช่องบันเทิงไร้สาระไปวันๆฮะโอเคปะอย่าอย่าว่ากันนะ
โปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารชั้นก่อนชานชาลาทางที่หนึ่ง
รักชาติรักแผ่นดินห่วงใยกันจ้ะทุกคนจ๋า
เพื่อความปลอดภัยของท่าน
นี่ฮะ ย้ำอีกทีหนึ่งลงจากรถไฟไปสายหนึ่งสายสองสายสามตลาดกิมหยงได้
กรุณาลงถุงซึ่งของ ชานชาลาทางที่หนึ่งด้วยค่ะ โปรดทราบค่ะ
นะจ๊ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้
ท่านผู้โดยสารชั้นของชานชาลาทางที่หนึ่ง
เดี๋ยวเจอกัน อีพีหน้าจ้า
เพื่อความปลอดภัยของท่าน